สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OKzMT นะครับ ก็คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะพามาอัปเดต Google Street View นะครับ ซึ่งแหม Google Street View อัปเดตครั้งนี้นะครับ เป็นตัว Street View ที่ผมแบบถูกใจมากๆเลยนะครับผม เพราะว่าทางทีมงานเนี่ยเขามาถ่ายอัปเดตถนนสุขุมวิทสายเก่านะครับ ช่วงบางปูบางปะกงนะครับผม ซึ่งในสัญญาที่เขามีการมาถ่ายนะครับผม ก็คือเขามีการอัปเดตในอัปเดตภาพของสัญญาที่ 1 2 และ 3 นะครับผม โดยสัญญาที่ 4 สัญญาที่ 4 นะครับ แล้วก็สัญญาที่ 5 เนี่ย จริงๆเนี่ยมันแล้วเสร็จตั้งแต่กุมภาพันธ์ปีที่แล้วแล้วนะครับผม ก็เราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นการสำรวจเลยนะครับ ก็จุดเริ่มต้น Street View 2022 ของสุขุมวิทสายเก่านะครับ นี่ครับ บริเวณจะอยู่บริเวณโรงเรียนสวนกุหลาบสมุทรปราการนะครับผม เริ่มเลยนะครับ เดี๋ยวนะครับ จุดเริ่มต้นมันจะอยู่ตรงนี่ครับ จุดเริ่มต้นการถ่ายทำนะครับ นี่เลย เอาจริงๆผมแอบเสียดายอยู่นะครับ เพราะถ้าแบบเลยจุดเริ่มต้นไปอีกหน่อยนึงนะครับ ตรงบริเวณทางแยกคลองส่งน้ำเนี่ย โอ้โห จะได้เห็นแบบทั้งช่วงเลยนะครับ แบบเต็มๆเลยอะแต่เขาเริ่มตรงนี้เราก็โอเคไม่เป็นไรนะครับ มาเราเริ่มการสำรวจเลย นี่ครับ โรงเรียนสวนกุหลาบนะครับ สมัยก่อนเนี่ยเวลาที่แบบจะมารับหรือมาส่งนักเรียนหรือว่าจะมาประกอบธุระใดๆนะครับ สมัยก่อนเนี่ยรถมันจะเลี้ยวขวาได้นะครับ ถ้าทางปากน้ำเนี่ยรถจะต้องเลี้ยวขวาเข้าโรงเรียนนะครับ มาจอดตรงด้านหน้านะครับ แล้วก็รถที่มาจากทางคลองด่านนะครับ ก็จะเลี้ยวซ้ายจากนี่นะครับ จากฝั่งนี้มานะครับ แล้วทีเนี้ยมันเป็นปัญหาการจราจรที่แบบโอ้โห โดยเฉพาะชั่วโมงเร่งด่วนเนี่ย ตอนเช้าๆเนี่ยติดมากนะครับ บางทีแบบ ถ้าแบบช่วงเวลาที่พีคๆเนี่ย บางครั้งหางแถวก็มีนะครับ บางครั้งก็เกิดหางแถวนะครับ นี่ พอโครงการนี้มาเราก็ผมก็สำหรับผมก็คิดว่ามันน่าจะพอแบบแบ่งเบาการจราจรไปได้บ้างนะครับผม เราก็ไปกันต่อครับ นี่เริ่มกันเลยครับ สะพานซ้ายมือนี่ครับ อันนี้ก็คือซอยโรงพยาบาลรามาจักรีนะครับ ซึ่ง จุดนี้นะครับ 2022 ไม่ได้มีการอัปเดตนะครับ หรืออาจจะมีนะครับ แต่ว่าอาจจะมาในภายหลังนะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นภาพเมื่อพฤษภาปีที่แล้วนะครับ มา เราสำรวจแค่นี้พอนะครับ เราจะไปกันต่อนะครับ นี่ไปกันเรื่อยๆ ไปกันเรื่อยๆ ไปกันเรื่อยๆ อันนี้เป็นพฤษภา 2021 เราก็ข้ามไปฝั่งหนึ่ง นี่นะครับ นี่ครับ สะพานข้ามคลองเจริญราษฎร์ตัวใหม่นะครับ ช่วงเวลาที่ถ่ายนะครับ ก็คือเขาเปิดให้วิ่งฝั่งนู้นละ ส่วน ไอ้ฝั่งถนนเดิมเนี่ยนะครับ เขาก็มีการเหมือนว่าขูดผิวจราจรออกนะครับ ขูดผิวเก่าออกเพื่อเตรียมที่จะลาดใหม่นะครับ นี่ที่เตรียมลาดใหม่ จุดนี้ก็คือช่วงลงสะพานนี้นะครับ จุดนี้น่าจะรอการ ลาดชั้นที่3หรือชั้นที่3นะครับ ชั้นสุดท้าย เนี่ยครับ รอลาดชั้นสุดท้าย นะครับ สังเกตได้จากนี่ครับ ขอบเกาะกลางที่ว่า ต่างระดับกับพื้นถนนนะครับ นี่ครับ นี่ นะฮะมาไปกันต่อครับ แล้วก็สัญญาที่1นะครับ ตรงบริเวณโรงเรียนสวนกุหลาบนะครับ ก็มีการก่อสร้างเหมือนเป็นสะพานลอยตัวใหม่นะครับ สะพานลอยตัวใหม่ เนื่องจากว่าสะพานลอยตัวเก่าเนี่ย มัน กินเขตทาง มันกินเข้าพื้นที่เขตทางด้านในนะครับผม ทางกรมทางหลวงเขาก็เลยสร้างใหม่นะครับ ให้แบบ ถอยออกนอกเขตทางด้านนอกมากขึ้นนะครับนี่ครับ อันนี้บริเวณโรงเรียนคลองบางปูนะครับ ก็จะมีสะพานลอยให้ด้วยเช่นกันนะครับ นี่มีสะพานลอยให้ด้วย ครับเสร็จแล้วก็ไปกันต่อครับผม จริงๆช่วงตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ คือลักษณะทางกายภาพความคืบหน้าอะไรต่างๆก็น่าจะ ยังคง เดิมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาไปจุดที่2ของสัญญาที่1นะครับ นี่ครับ จุดนี้ยังไม่แล้วเสร็จนะครับ ทั้งฝั่งถนนเก่ากับถนนใหม่นะครับ จุดนี้นะครับอยู่บริเวณพื้นที่ของสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดสมุทรปราการครับผม นี่ครับ อันนี้สะพานข้ามคลองด่าน2ยังไม่แล้วเสร็จนะครับ นี่ครับ สะพานอยู่ระหว่างการก่อสร้างครับสะพานคลองด่าน2นะครับผม ถ้ารถที่มาจากทางกรุงเทพนะครับพอคุณข้ามสะพานข้ามคลองด่าน2ปั๊บเนี่ย นี่ครับคนตอนนี้เราก็เข้าสู่เขตพื้นที่ตำบลคลองด่านอำเภอบางบ่อนะครับ นี่ไปกันเลย ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บ นี่ครับ ข้างหน้านี้ก็คือสามแยก บางพลีเมืองใหม่นะครับสามแยกลาดหวายสามแยกเคหะบางพลีนะครับมันมีชื่อเรียกหลายชื่อนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเรียกว่าแยกอะไรนะครับเราก็ เรียกมันรวมกันแล้วกันนะครับผม นี่เจอ R26E เบอร์ 9นะครับกำลังรอเลี้ยวซ้ายนะครับผมเลี้ยวซ้ายเพื่อไปกลับรถนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นช่วงปลายของสัญญาการก่อสร้างสัญญาที่1แล้ว เดี๋ยวเนี่ยครับสะพานลอยข้างหน้านี้ก็จะเป็น สัญญาที่2นะครับผม สัญญาการก่อสร้างที่1เนี่ยจะเริ่มต้นที่บริเวณทางแยกคลองส่งน้ำสุวรรณภูมินะครับถึงบริเวณโรงเรียนไทยรัฐวิทยา71นะครับ นี่ครับ โดยรวมของสัญญาที่1เนี่ย ยังไม่เรียบร้อยเท่าที่ควรนะครับยังไม่เรียบร้อยเท่าที่ควรนะ แต่โดยรวมนี้ก็ถือว่าก่อสร้างไปได้ไกลพอสมควรละ นะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นในส่วนสัญญาที่2นะครับนี่ครับสัญญาที่2สัญญาที่2เนี่ยจะเริ่มต้นที่ลงบริเวณโรงเรียนไทยรัฐวิทยา71นะครับ ไปสิ้นสุดที่โรงไฟฟ้าบางบ่อนะครับหรือโรงไฟฟ้าคลองด่านนะครับผม ซึ่งสัญญาที่2เนี่ย ก็น่าจะประมาณ 99% แล้วนะฮะ 99% แล้วครับ ซึ่งที่ผมดูเนี่ยมันก็ น่าจะเข้าที่แล้วนะมันก็ คงไม่มีอะไรติดค้าง เดี๋ยวเราจะไปจุดต่อไปนะครับซึ่งจุดต่อไปเนี่ยผมเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยมันอาจจะสร้างปัญหาแน่นอนนะครับ จุดต่อไปก็คือจุดตรงนี้ครับ อันนี้เป็นภาพ 2021 นะครับมิถุนายน นี่ จุดต่อไปคือตรงนี้ครับ บริเวณทางโค้งขึ้นเชิงสะพานคลองด่านนะครับ ตอนแรกเนี่ย ถนนมันจะเป็น6เลนฝั่งละ3นะครับ พอมาถึงจุดนี้นะครับ ลักษณะกายภาพมันจะเป็นคอขวดนะครับผม มันจะเป็นคอขวดนะฮะ ก็คือจาก ตอนแรก 6 เลนไปกลับฝั่งละ3นะครับ พอมาถึงจุดนี้ถนนมันจะบีบนะครับ บีบลงเหลือเป็น4เลนฝั่งละ2นะครับ ซึ่งในอนาคตเนี่ยผมเชื่อว่าการจราจรเนี่ยจุดเนี่ย หนาแน่นแน่ๆนะครับ คือ อย่าว่าแต่อนาคตเลยครับ ในปัจจุบันจุดนี้ก็ หนาแน่นพอสมควรหนาแน่นเฮ้ย จุดนี้นะครับก็ถือว่าหนาแน่นใช้ได้เลยนะครับผมในบางช่วงเวลานะ เพราะว่า เหมือนมันเป็นแหล่งแบบซื้อขายอาหารทะเลด้วยนะครับผมเนี่ยครับนี่ครับเป็นตลาดคลองด่านนะครับนี่ครับ ย่านตลาดคลองด่าน อันนี้เป็นภาพพฤษภาคมปีที่แล้วนะครับ นี่ครับ ก็ จุดนี้นะครับอยากจะฝากให้แขวงการทางสมุทรปราการนะครับ หรือถ้าเอาหน่วยใหญ่สุดก็กรมทางหลวงนี่แหละฮะ มาช่วยพิจารณา ลักษณะทางกายภาพด้วยนะครับ ว่าจะปรับปรุงแบบไหนดีนะครับผม นะฮะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็ มี barrier กั้นนะครับ สมัยก่อนน่ะ ในย่านนี้เนี่ยมันจะมีเหมือนรถโดยสารสาธารณะนะครับสองประเภทนะครับ ให้บริการจากปากน้ำมาถึงที่นี่นะครับผม ซึ่ง2ประเภทที่ว่าเนี่ยครับ ก็จะมีเป็นรถ2แถว รถ2แถว แล้วก็รถตู้นะครับ ซึ่งถ้ารถตู้เนี่ยก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ เวลาที่ รถมาถึงปลายทางเนี่ยครับ รถตู้เขาก็จะเลี้ยวขวานะครับ ส่วนรถ2แถวเนี่ยเขาก็จะเลยมายูเทิร์นนะครับผม ยูเทิร์นบริเวณแถวๆนี้นะครับ แล้วก็ พอถนน มีการก่อสร้างแล้วเสร็จนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนจุดยูเทิร์นนะครับ โดยที่ว่าแบบเลยไปยูเทิร์น ให้ไกลขึ้นนะครับ นี่ครับ จริงๆก็ไม่ไกลมากเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับยูเทิร์นจะอยู่ตรงนี้ นี่เดี๋ยวตรงไหน นี่ครับยูเทิร์นจะอยู่ตรงนี้นะครับผม ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยบริเวณหน้าตลาดคลองด่านเนี่ย อุบัติเหตุนี้จะมาบ่อยมากบ่อยแบบ เรียกว่านับไม่ถ้วนละนะฮะเรียกว่านับไม่ถ้วนเลยทีเดียวนะครับผม จุดต่อไปนะครับ นี่นะครับ บริเวณสามแยกโรงเรียนหลวงพ่อปานคลองด่านอนุสรณ์นะครับผม นะครับ อ้าว อะไรครับเนี่ย ของใหม่ๆมีรถมาเจิมเสาไฟ <laughs> ไปแล้วนะครับหนึ่งต้น นี่นะครับ การขับรถต้องใช้สติตลอดเวลานะครับ จงตั้งอยู่ในความไม่ประมาทนะครับผม นะครับ นี่นะครับ ซ้ายมือนี่นะครับก็คือทางหลวงหมายเลข3117หรือว่าถนน ปานวิถีนะครับ หรือถนนคลองด่านบางบ่อนะครับผมอันนี้แล้วแต่จะเรียกเลยนะครับ นี่นะครับซ้ายมือก็ไปอำเภอบางบ่อได้นะครับ นี่นะครับ แยกนี้ก็มีสัญญาณไฟจราจรแต่ดั้งเดิมอยู่แล้วนะครับผม ในช่วงที่ก่อสร้างเนี่ยก็มีการยกเลิกเป็นการชั่วคราวนะครับ นี่ ขวามือตรงนี้คือสภ.คลองด่านนะครับนี่ครับ นี่เลย อันนี้จะเป็นสะพานข้ามคลองนางหงนะครับ อันนี้งวดล่าสุด ของปีที่แล้วนะครับก็คือช่วงประมาณเดือนมิถุนา ปีที่แล้วนะครับ สะพานนี้ก็ เปิดให้สัญจรชั่วคราวนะครับ จริงๆสัญจรชั่วคราวเพื่อที่ว่า เป็นการปรับปรุงตัวสะพาน พื้นผิวสะพานของฝั่งสะพานเดิมนะครับ ตอนนี้ก็เป็น6เลนแล้วเป็น6เลนเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็ไปกันต่อนะฮะ อันนี้ก็จะเข้าสู่ช่วงปลายของสัญญาที่2นะครับ นี่นะครับช่วงปลายของสัญญาที่2นะครับ นี่ครับ แล้วก็ สัญญาการก่อสร้างสัญญาที่2ก็จะสิ้นสุดตรงนี้นะครับ โอ้นี่ครับมีปั๊มเปิดใหม่ด้วยนะครับเป็นปั๊มปตท.เปิดใหม่นะครับ นี่ ตอนนี้เรามาอยู่ในส่วนของสัญญาที่3แล้วนะครับผมสัญญาที่3นะครับ เราก็จะไปกันต่อนะครับ สัญญาที่2เนี่ยจากที่ผมดูนะครับก็คิดว่าน่าจะประมาณ 99% นะครับเหลือแค่แบบ เก็บงานเล็กๆน้อยๆนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สัญญาที่3นะครับสัญญาที่3ตอนนี้ก็ ความคืบหน้าก็จะน่าจะไล่ๆกับสัญญาที่2นะครับก็คือประมาณ 99% นะครับเหลือแค่เก็บงานรายละเอียดเล็กน้อยนะครับผม นี่ครับเป็น6เลนตลอดสายนะครับผม นี่นะครับ นี่ ข้างหน้าวัดข้างหน้านี้ครับก็คือวัดแจ่มราชสัทธาธรรมนะครับหรือว่าวัดหรือชื่ออีกชื่อนึงครับก็คือวัดศรีลงนะครับ นี่ อันนี้จะเป็นศาลาทางหลวงนะครับโอ้เขาทำศาลาทางหลวงให้ด้วยนะครับ นี่ครับป้ายบางบ่อ13สมุทรปราการ34กรุงเทพ67นะครับนี่ ครับ นี่ครับทางเข้าวัดนะครับ ด้านซ้ายมือนี่นะครับจะเป็นทางหลวงชนบทที่สามารถใช้เป็นทางลัดออกสู่ถนนบางนาตราดบ้านบางพลีน้อยได้นะครับ นี่นะครับ สมัยก่อนเนี่ยจุดนี้มันจะไม่มีไฟแดงนะครับจุดนี้จะไม่มีไฟแดง แต่ว่าการก่อสร้างโครงการนี้นะครับเขาทำสัญญาณไฟให้ด้วยนะครับ ก็เลยคิดว่า น่าจะมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับในเรื่องของ การเลี้ยว การเปลี่ยนทิศทางอะไรต่างๆนะครับระหว่างทางเอกกับทางโทนะครับ อันนี้ในภาพที่ทาง Google มาถ่ายครับจุดนี้ยังปิดอยู่นะครับซึ่ง วันที่ผมอัดแต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาเปิดหรือยังนะครับผม นะฮะ ก็ถ้าใครทราบก็เม้นต์มาบอกกันได้นะครับผมเดี๋ยวเราไปจุดต่อไปกันนะครับ ไปกันต่อ ภาพสับก่อน นี่เราไปกันต่อนะครับผม นี่ครับบางปะกง20ชลบุรี35ฉะเชิงเทรา39นะครับ เอาจริงๆตั้งแต่จุดนี้เป็นต้นไปนะครับนี่ก็6เลนหมดแล้วนะครับเป็น6เลนหมดแล้วนะครับ เส้นป้ายจราจรอะไรนี่ก็คือแบบ ทำเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คิดว่า ภาพน่าจะเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราจะย้ายไปอีกจุดหนึ่งนะครับ ซึ่งจุดนี้นะครับจะเป็น จุดที่ว่าช่วงกลางสัญญานะครับกลางโครงการนะครับ กลางโครงการของสัญญาที่3นะครับ นี่นะครับก็คือจุดนี้นะครับผม จุดนี้คุ้นๆกันไหมครับ ถ้าใครที่ยังทันสมัยสวนเลนนะครับ เขาจะมีป้ายเหมือนเป็นป้ายของกระทรวงการท่องเที่ยวนะครับเป็นลักษณะเหมือนแบบ ด้านหน้าป้ายเนี่ยหัน หน้าชนกันนะครับผม มีใครพอนึกภาพออกหรือเปล่าเอ่ย ถ้านึกภาพไม่ออกเดี๋ยวจะเปิดให้ชมนะครับนี่ครับ นี่ครับนี่ครับป้ายอยู่ตรงนี้นะครับผม นี่ นี่ นี่ครับ ถ้า ใคร ไปชลบุรีสมุทรปราการโดยใช้เส้นนี้นะครับท่านจะต้องเห็นป้ายนี้นะครับผม นี่ท่านจะต้องเห็นป้ายนี้นะฮะ อันนี้ก็อีกป้ายหนึ่งของจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผม ก็ จะฝากใครดีก็ฝากถึงกรมทางหลวงแล้วกันนะครับผม ถึงกรมทางหลวงแล้วก็แขวงการทางทั้งสองพื้นที่นะครับ ช่วยพิจารณางบประมาณนะครับ ช่วยพิจารณางบประมาณ มาทำป้าย ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดกลับคืนมาให้ด้วยนะครับผม เพราะผมคิดว่ามันเป็นเหมือนมันเป็นเสน่ห์ไปแล้วครับสำหรับเส้นทางสายนี้นะครับผม นะครับ เราก็ไปกันต่อนะครับ ด้านหน้านี้นะครับขวามือก็จะเป็นทางเข้าวัดหงทองนะครับผม นี่ครับวัดหงทองเขาอยู่ขวามือนะครับนี่ครับวัดหงทอง ซึ่ง สมัยสวนเลนนี้นะครับ คนที่จะมาทางสมุทรปราการเนี่ยเขาก็จะเลี้ยวขวาตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่เนื่องจากว่าด้วยเลนจราจรมันเพิ่มมากขึ้นนะครับ ความอันตรายแล้วก็ในเรื่องของการใช้ความเร็วเนี่ยมันก็อาจจะมีสูงขึ้นนะครับทำให้เลยแบบ ถ้าใครจะเข้าวัดหงทองนะครับก็คือต้องไปยูเทิร์นกลับมานะครับผม เราก็ไปกันต่อนะฮะ ไปกันเรื่อยๆนะครับผม นี่ ช่วงนี้ก็เหมือนกับ ช่วงต้นของสัญญาที่3นะครับก็คือถนนมันเสร็จเข้าที่แล้วนะครับ นี่ครับ ลักษณะกายภาพมันก็จะเหมือนกันนะครับผม นี่ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราขอข้ามนะครับ จุดนี้รู้สึกเหมือนว่า Street View 2022 น่าจะเลี้ยวนะครับ ถ้าหรือไม่อีกอย่างนึงก็คือ ทางทีมงานอาจจะแบบตัด ทีมคนขับรถนะครับอาจจะตัดภาพไปนะครับ ก็เลยไม่เห็นนะครับเดี๋ยวเราจะว้าไปฝั่งนู้นนะครับ จุดนี้นี่ก็จะเป็นช่วงปลายแล้วนะครับช่วงปลายของสัญญาที่3นะครับ นี่ครับสัญญาที่3นะครับสัญญาที่3อ๋อนี่นะครับ แสดงว่าใช่จริงด้วยนะครับ รถเลี้ยวนะครับ จุดนี้นะครับ ก็จะเป็นจุดสิ้นสุด Street View 2022 ถนนสุขุมวิทสายเก่าบางปูบางปะกงนะครับ นี่นะครับ Street View 2022 ก็จะมาสิ้นสุดตรงนี้นะครับผม จุดนี้ตรงไปก็จะเป็นสัญญาที่4สัญญาที่5นะครับซึ่งสัญญาที่4และสัญญาที่5เนี่ย ก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้วนะครับผม นี่นะครับ ทาง Google Maps เขาก็เลยไม่ได้ไปต่อนะครับก็เลยมายูเทิร์นตรงนี้นะครับแล้วก็วน กลับบางปูนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดข้อผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับ หากท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรก็ลองแสดงความเห็นกันมาได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้กับผมต้องขอลาไปก่อน แล้วต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ